สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับตัว Open Cab เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้นะครับผม สองหมื่นเก้าพัน บาทรับรถนะครับผมมาพร้อมกับชุดแต่งวิเตอร์นะครับผมต้องพาดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากกระจังหน้าเลยนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของกระจังหน้าวิเตอร์นะครับที่อ่ามาพร้อมกับไฟสามจุดนะครับจะสามารถเลือกสีได้นะครับเป็นสีส้มสีขาวนะครับผมมีโลโก้วิเตอร์ติดให้แน่นอนนะครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้ายอดนิยมเลยนะครับสำหรับตัววิเตอร์นี้นะครับผมมามาคิ้วกับมาพร้อมกับครอบไฟหน้าให้แล้วนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัว Open Cab นะครับผมอ่า มาพร้อมกับไฟนี่นะครับไฟตีแคมให้แล้วนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับส่องสว่างให้แน่นอนนะครับไฟตัดหมอกมีให้แล้วนะครับผมตัวนี้อ่าส่องชัดเจนนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นอ่าในเรื่องของชุดแต่งของวิเตอร์เลยนะครับอย่างที่ต้องบอกครับว่าตัวนี้เป็นชุดแต่งยอดนิยมนะครับใส่กับรุ่นไหนก็หล่อเท่นะครับผมอ่าต่อมาด้านข้างนะครับผม ด้านข้างนะครับจะเป็นคิ้วซุ้มล้อนะครับที่มารับกันกับอ่าล้อนะครับผมในแม็กขอบยี่สิบนะครับเป็นยางอ่าเป็นแม็กโอเอซิสนะครับขอบยี่สิบรับกันยางกิบกิบจีนะครับสี่คูณสี่นะครับผมอ่าสองเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบนะครับในในส่วนตรงนี้นะครับผมต่อมาด้านข้างด้านบนนี้นะครับผมก็จะมาพร้อมกับอ่าคิ้วกันสาดให้แล้วนะครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของอ่าเบ้ากันรอยนะครับเนื่องจากว่าคันนี้เป็นรถสีขาวเนาะ ภายในนิดนึงครับผม สำหรับภายในตัวนี้นะครับตัวเดิมตัวนี้นะครับของตัว Open Cab นี้นะครับเป็นเบาะผ้านะครับต้อมทำเป็นเบาะหนังให้ให้ลูกค้าได้เลยนะครับผมนี้อ่าเปิดให้ดูนะครับผม จะเป็น เบาะหนังนะครับ อ่าตัวนี้นะครับอ่าสามารถสั่งงานสตาร์ทด้วยมือถือได้แล้วนะครับสำหรับตัว Open Cab ตัวนี้นะครับผมต่อมาด้านท้ายนะครับจะเป็นตัว roll bar ของ Hamer นะครับตัวนี้นะครับผมเป็นตัว roll bar อ่าคอนเซ็ปต์เขาเป็นตัวปืนกลนะครับตัวนี้ติดกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับใส่แล้วหล่อเท่เลยนะครับผมตัวนี้นะครับตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ Open Cab เอ็กซ์ แอล เอส มีกล้องหลังให้แล้วนะครับผมพร้อมกับเส้นกะระยะขีดเส้นให้ด้วยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทรับรถจบแบบนี้นะครับลูกค้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจในเรื่องของโปรโมชั่นตัวนี้นะครับทักเข้ามาสอบถามต้อมได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากช่องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่ช่องน้าต้อมขายฟอร์ดตรงนี้เลยนะครับผมหรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า ห้า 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 ศูนย์ แปด ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ